สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้พาเข้าห้องนอนนะคะเนาะ เพราะว่าลุงดูทีวีนะคะ แล้วกินอาหารเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ป้าโมนารอบสองก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เอ้ย วันพฤหัส ขอโทษ ขอโทษ วันนี้วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส วันพฤหัสบดีที่นะ วันพฤหัสบดี เดือนเมษายนนะ สัปดาห์แรกนะคะ เนาะ ทำไมป้าโมนาไม่ได้ไปหาหมอ เอ้ย ทำไมป้าโมนาไม่ได้ไปทำงาน พูดผิดพูดถูกนะคะทุกคน ก็เพราะว่าป้าโมนาน่ะเลิกงานรอบเช้า ป้าโมนาก็กลับบ้าน พอป้าโมนากลับบ้าน ป้าโมนาก็มาเช็คโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ป้าโมนาน่ะ มันมีข้อความเตือนว่า กรุณาโทรกลับหาหมอที่คลินิก หรือว่าคลินิกในหมู่บ้านนะคะ โมนาก็ส่งแคปหน้าจอแล้วก็ส่งหาลุงนะคะ ลุงแกบอกว่า โอเค เราอะต้องโทรไปจองเวลาที่จะไปพบหมอนะคะ หลังจากนั้นทำไมถึงจะต้องไปจองเวลา เพราะว่าเมื่อวันก่อนวันพุธ อังคารกับพุธป้าโมนาไอมาก ไอจนฉี่ราดเลยทุกคนนะคะ ผู้สูงอายุ <laughs> น่าจะเกือบเป็นทุกคนนะคะ สำหรับเหมือนป้าโมนานะเนาะ คราวนี้พอป้าโมนาได้รับข้อความ ป้าโมนาก็แคปหน้าจอส่งไปให้ลุงนะคะ พอส่งไปให้ลุง ลุงก็บอกว่าเราต้องโทรไปนัดหมอ ลุงแกก็จัดการเลยนะคะ ลุงแกก็จัดการเลย คือจัดการเลย ลุงก็โทรไปหาหมอเอง ป้าโมนาไม่ได้โทรนะคะ เพียงแค่แคปหน้าจอส่งไปให้แก ที่รัก หมอส่งมาให้นะคะ เพราะว่าหนึ่งยังไงก็มีเขาอะนะคะ มีเขา เขาก็เลยจัดการให้ พอจัดการให้หมอเขาก็เลยบอกว่า ลุงโทรมาหาบอกป้าโมนาว่า วันนี้ 10 โมงครึ่งเธอต้องไปหาหมอนะ อ่ะ 10 โมงครึ่ง ป้าโมนารู้สึกว่าป้าโมนาจะคุยกับลุงก็ประมาณเกือบ 9 โมงนะคะ ป้าโมนามาถึงบ้านก็เกือบ 8 โมง เกือบ 9 โมง กินอาหารเช้าเสร็จ ป้าโมนาก็บอกว่า โอเค ถ้างั้นฉันของีบสักหน่อยนึง เดี๋ยว 10 โมง 10 โมง 5 นาที เดี๋ยวฉันตื่น ฉันจะไปหาหมอ เพราะว่าขับรถไปก็ประมาณ 4-5 นาที แต่ช่วงที่เวลาเราตื่นมา เราก็เตรียมห่อคงห่อข้าวนะคะ เตรียมกับข้าว เตรียมห่อข้าว ใส่กล่อง เตรียมใส่กระเป๋าไว้ เดี๋ยวพอเราไปหาหมอเสร็จปั๊บ เราก็จะกลับมาเอากระเป๋าเรา แล้วเราก็จะขับรถไปทำงานนะคะ ตอนแรกคิดอย่างนั้นนะคะ ตอนแรกคิดอย่างนั้น พอหลังจากนั้นปั๊บ พอป้าโมนาไปหาหมอ หมอเขาก็เห็นประวัติเรา แล้วก็เห็นที่ว่ารายละเอียดที่ลุงเล่าให้หมอฟัง เขาจะจดใส่กระดาษต่างหากนะคะ คือรายละเอียดการโทรของเขา การโทรของลุงกับหมอ หมอเขาก็ลุงคือเราสามีเราเขาจะรู้ว่าเราเป็นยังไง นอนตอนคืนป้าโมนานอนไม่ได้2 คืนแล้ว เพราะว่าไอ เตียงของบ้านป้าโมนาที่นอนบ้านป้าโมนานะคะ จะเป็นที่นอนแบบนี้นะคะ ที่นอนแบบนี้มันสามารถเตียงหัวเตียง หัวเตียงกลางเตียงปลายเตียง มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้หมดนะคะ แต่คราวนี้พอเราไอมากๆ ลุงแกก็เลยบอกว่าลองปรับหัวเตียงให้สูง พอปรับสูงแล้วเราก็ยังไออีก ลุงก็ปรับให้ประมาณกลางๆ กลางแล้วก็ยังไออีกก็คือ ต้องตื่นมากินยา ต้องตื่นมากินยา คือหนึ่งกินยาเม็ดไม่พอ สักรู้สึกว่าอีกกินยาเม็ดไปแล้วตอน2 ทุ่ม ก็ตื่นมากินยาน้ำอีกตอนประมาณ4-5 ทุ่ม ตื่นมากินยาน้ำอีก4-5 ทุ่ม แต่ก็ยังไออยู่ ตื่นมาเปลี่ยนผ้าอนามัยก็5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ป้าโมนาต้องตื่นตี 3ตี 3 ครึ่งเพื่อไปทำงาน พี่น้องมันเหนื่อย มันเพลียมันไม่สดชื่นอ่ะ มันไม่สดชื่น พอไปทำงานก็โอเคทำงานเสร็จป้าโมนาก็รีบกลับบ้าน พอไปหาหมอ หมอเขาก็เลยขอเจาะเลือดตรวจเพื่อว่ามันมีเชื้ออะไรลงปอดไหม พอเจาะลงไปก็เจาะตรงปลายนิ้วนี้แหละ พอเจาะไปแล้ว หมอเขาก็เอาไปเข้าเครื่องตรวจว่ามีเชื้อมีอะไรไหม เขาก็มาตรวจ ตรวจร่างกายป้าโมนานะคะ ตรวจปอดไม่ใช่ตรวจร่างกายขอโทษ ตรวจปอดข้างหลังนะคะ ก็ตรวจตรวจตรวจ หมอเขาบอกว่ามันเริ่มมีเสียงไม่ดีสำหรับป้าโมนา ป้าโมนาก็รู้ตัวว่า2 วันเนี้ยเวลาป้าโมนานอนนอนกลางวัน ป้าโมนาจะมีความรู้สึกได้ยินเสียงฟีดฟีดฟีดเหมือนเราหายใจไม่คล่องจมูกเราไม่โปร่งนะคะ จมูกเราไม่โปร่ง เรารู้ว่าจมูกเราไม่โปร่ง2 วันเนี้ยเรารู้ตัวเหมือนกัน ตอนแรกลุงก็ถามจะให้ลุงแกก็บอกแล้วว่าจะให้ป้าโมนาไปตั้งแต่ไปส่งข้อความไปหาหมอตั้งแต่วันจันทร์แล้ว แต่มันมีอาการหนักก็คืออังคารพุธอังคารพุธนะคะ นั่นแหละป้าโมนาก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะคะพอหลังจากหาหมอปั๊บหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะให้เธอตอนนี้ป้าโมนาใช้ยา3ตัวสำหรับหมอนะ ไม่เกี่ยวกับวิตามินนะ วิตามิน5ตัวต่างหากไม่เกี่ยวกัน อันนี้สำหรับหมอสำหรับโรคปอด หรือว่าโรคภูมิแพ้โรคแพ้อากาศ หรือว่าโรคเขาเรียกที่นี่เขาจะเรียก asthma ก็คือหอบหืดนะคะป้าโมนาเป็นหอบหืด หลังจากนั้น จากเดิมต้องพ่นยาตอนเช้า เพิ่มขึ้นวันละ2 ครั้ง หมอเขาเลยบอกว่าให้ลดตัวยาตัวเนี้ยให้เหลือครั้งเดียว และยาพ่นจมูกก็ยังพ่นเหมือนเดิม แล้วก็มียากินนะคะ เอ้ยยาสีฟ้าที่พ่นตลอดเวลาป้าโมนามี3ตัวนะยา หลังจากนั้นมาป้าหมอเขาเลยบอกว่าทั้งนั้น3ตัวนี้ก็ยังใช้ปกติ แต่ไอตัวที่ว่าสองครั้งต่อเช้าตอนเช้าอ่ะไม่ต้องพ่น2ครั้งแล้ว ให้พ่นแค่ครั้งเดียวนะคะ ให้พ่นแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นมาป้าโมนาก็บอกโอเค พยักหน้าพยักหน้าอย่างเดียว แล้วคราวนี้หมอเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันสั่งยาแก้แพ้ไปให้ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มหน้าร้อนป้าโมนา เนี่ยจมูกป้าโมนามีความรู้สึกแล้ว มีน้ำมูกไหลนะคะ มีน้ำมูกไหล แล้วหายใจไม่ค่อยคล่อง ก็คือสาเหตุเพราะว่าหนึ่ง อากาศมาแล้วพวกเกสรดอกไม้อะไรดอกไม้เนี่ย ป้าโมนาไม่ค่อยดีนะคะ เขาก็เลยเพิ่มยาแก้แพ้มาให้ป้าโมนานะคะ ยาแก้แพ้เกสรนะคะ ก็เพิ่มยาแก้แพ้เกสร หลังจากนั้นมาเขาเลยบอกว่า ฟังเสียงปอด ปอดไม่ดี เขาเลยบอกว่า ถ้างั้นฉันจะส่งเธอไปที่โรงพยาบาลใหญ่ ไปโรงพยาบาลใหญ่พี่น้อง หาหมอตอนเช้า โทรด่วนวันนี้ หาหมอวันนี้ แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลวันนี้ คือมันทุกอย่างมันต้องรัน ถ้าเราจะไปพรุ่งนี้เราก็เหมือนรอเวลา ป้าโมนาบอกว่าทำวันนี้เสร็จไปเลยนะคะ ทำวันนี้เสร็จไปเลย โอเค ถ้างั้นฉันจะเขียนใบ เขียนส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใหญ่ แต่ป้าโมนาก็ไปเองนะคะ ขับรถจากบ้านป้าโมนาไปโรงพยาบาลใหญ่ก็ประมาณ 15 นาที เขาก็ถามว่าจะไปโรงพยาบาลนี้ หรือว่าจะไปโรงพยาบาลซ้ายหรือไปโรงพยาบาลขวานะคะ ป้าโมนาบอกว่าไปโรงพยาบาลขวา เพราะว่าป้าโมนาก็จะเป็นทางผ่านที่ป้าโมนาจะไปทำงาน พอนั้นปั๊บป้าโมนาก็เลยว่า อ่ะ โอเค ยังไงก็จะไปโรงพยาบาลแล้ว ป้าโมนาเลยคิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับกี่โมง โมนาก็เลยโทรไปลางาน โทรไปลางานตอนประมาณสักน่าจะประมาณ 11 เกือบจะ 12 ก็โทรไปลาหัวหน้า พอลาหัวหน้าแล้วโมนาก็โทรไปหาใหญ่โกฮาน่าก็คือภารโรงนะคะ ก็โทรบอกทั้งสองคนที่เขารับผิดชอบนะ บอกว่าวันนี้ฉันไม่ไปทำงานนะ เพราะว่าหมอส่งตัวด่วน ส่งตัวฉันไปเอ็กซเรย์ อย่างงู้นอย่างนี้ โมนาก็บอกไป เพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเอ็กซเรย์เมื่อไหร่ เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีคอนแทคก่อนว่าเขาส่งตัวไปแล้ว เราจะได้คิวกี่โมง เพราะว่าเราเหมือนเคสด่วนที่ไปแทรกคิวคนอื่นเขา หรือว่าเป็นเคสที่ว่าให้คนอื่นเขาทำเสร็จก่อน เราไปนั่งรอ ผลสุดท้ายป้าโมนาก็ไปถึงโรงพยาบาลเกือบเที่ยง หรือว่า 11 โมงประมาณนั้น แต่ป้าโมนาก็ได้ไปนั่งรอ เอาบัตรเราไปยื่นให้ตรงแผนกเอ็กซเรย์นะคะ พอตรงไปแผนกเอ็กซเรย์ เพราะว่าป้าโมนาตั้งแต่เดินเข้าไปป้าโมนาก็สแกนบัตรแล้ว มันไม่มีตารางนัด ยังไม่มีตารางนัด ป้าโมนาก็รู้แหละ เพราะว่าป้าโมนาเคยไปเอ็กซเรย์แล้วนะคะ ป้าโมนาก็เดินขึ้นไปชั้นบน ป้าโมนาก็ไปยื่นบัตรเหลือง แล้วก็บอกเขาว่า ฉันมาจากเมืองนี้เมืองนี้ หมอฉันส่งให้ฉันมาหาเธอ เขาก็บอกโอเค ถ้างั้นขอดูบัตรเหลือง เขาดูบัตรเหลืองเรา แล้วเขาก็เขียนหมายเลขบัตรประชาชนเรา แล้วเขาก็โทรไปคุยกันเอง แล้วเราก็นั่งรอ สักพักเป็นเกือบชั่วโมงได้ เกือบครึ่งค่อนชั่วโมงได้นะคะ เกือบชั่วโมงเลยแหละ ป้าโมนาคิดว่าเกือบชั่วโมง ป้าโมนาก็นั่งเล่นนั่งดูโทรศัพท์ไปนะคะ เขาเรียกป้าโมนาเข้าไป เข้าไปไม่ถึง 3 นาที ถอดเสื้อผ้าทั้งหมด ถอดสร้อยคอออกนะคะ ถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อข้างใน ถอดสร้อยคอออก แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน เป็นผู้ชายนะคะ ที่สแกนให้เรานะคะ แล้วเราก็เอาตัวเราไปทาบกับแผ่นเอ็กซเรย์ หน้าจอเอ็กซเรย์ แล้วเขาก็ให้เราสูดหายใจ โมนาก็สูดหายใจ แล้วก็เอียงซ้าย แล้วก็สูดหายใจ แล้วก็ขยับเราอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็สูดหายใจสามท่า แป๊บเดียวนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะส่งรายละเอียดของเธอไปให้ที่หมอนะ เธอรอฟังที่หมอของเธอนะ เราก็เลยบอกว่า โอเคค่ะ ก็คอยดูกันต่อไป ครั้งนี้โมนาก็เอ็กซเรย์ฟรี แต่เราต้องขับรถไปหาหมอเอง ยาที่เขาสั่งป้าโมนาก็ซื้อ ยาจ่ายมาให้กินวันละ 1 เม็ด 60 วัน 60 วัน ใช่ ให้กินวันละ 1 เม็ด เน้นให้กินวันละ 1 เม็ด 60 วัน จนถึงกรกฎา วันที่ 2 กรกฎาโดยประมาณนะคะ เนาะ ก็ตามนี้สำหรับอาการวันนี้ที่ป้าโมนาไม่ได้ไปหาหมอนะคะ เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ วันนี้ป้าโมนาก็ยังโอเค แต่ก็ยังมีอาการไอ แล้วก็น้ำมูก จมูกเริ่มตันละ จมูกเริ่มตันเพราะว่าพวกอากาศ แพ้พวกเกสร หรือว่าแพ้พวกดอกไม้เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงทุกคนที่ว่าเป็นเหมือนป้าโมนานะคะ อย่าไว้วางใจในการที่คุณไอบ่อยๆ ข้างในคุณเป็นอะไรคุณไม่รู้ หาหมอดีกว่านะคะ เราเสียภาษีที่นี่ เรามีสิทธิ์หาหมอนะคะ แต่ยาซื้อเองแค่นั้นไม่มีปัญหา กินตามหมอ มีประวัติในการหาหมอ เป็นอะไรขึ้นมา เราจะได้รู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะ